สวัสดีค่ะ มาทัน ดีนะมาทันเพราะว่าอีกสักแป๊บก็จะลงไลฟ์แล้ว <laughs> วันนี้มาแบบมีคิ้ว จากทุกวันแบบไม่มีคิ้ว สวัสดีค่ะ สวยจังขอบคุณค่ะ ผมไม่อยากเป็นชุดหรอกแล้วเป็นอะไรอะไม่อยากเป็นชุดแล้วอยากเป็นอะไร ขอบคุณค่ะ ที่ชมหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาไวไปใช่ไหม ไม่ไวไม่ไว มาอย่างนี้แหละ สวยนะขอบคุณค่ะ พี่สำราญ สวัสดีค่ะ แบ่งซื้อหัวใจ มาไม่ไหว ขอบคุณค่ะ น่ารักน่ารักไหม สวัสดีค่ะพี่บิ๊กแอส วันนี้หนูง่วงจัง มานานยังครับ มาแบบยังไม่นานค่ะ แต่ว่าวันนี้จะลงไลฟ์ไว เหมือนเมื่อวาน ขอบคุณนะคะที่ติดตามไลฟ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าหมูขาว เหนื่อยเหรอ ใช่ เหนื่อยค่ะพี่บิ๊กแอส ว่าไงจ๊ะน้องเบน ขอบคุณค่ะพี่โจ ตาหนูแบบอ่อนล้ามาก วันเนี้ย พักผ่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ไปพักผ่อนแล้วนะ ขอบคุณค่ะพี่โพส สวัสดีค่ะ ไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีแฟนเลยตั้งหูสวยเหรอ หนูซื้อมาจากที่ไหนวะ ลองยืนขึ้นสิอ้วน ยืนขึ้นก็อ้วนไม่ยืนหรอก ใครอยากดูหนูยืนนะคะ ไปติดตามหนูได้นะคะ ที่นี่เลย ไปติดตามหนูได้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกช่องทางนะคะทุกคน นี่คืออจอหนูนะคะ ไปติดตามหนูที่อจอได้นะ คนกรุงเทพค่ะ พี่สุพจน์ สวยแอปเบล ว่าหนูแอปเบลเหรอ แล้วแอปเบลไม่ได้หรอ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยขอบคุณค่ะ อืเพราะกรรมพันธุ์มั้งคะ